โอเคกราบสวัสดีสวีดัสยามดึกกันเช่นเคยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมของเกม Sword Art Online นะครับผม Full Dice Lista นะครับ ซึ่งจะเป็นการ เขาเรียกว่าซื้อ skin ครั้งสุดท้ายของเกม Sword Art Online นะ ก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้เรานั้นเลือกตัวละครที่เราอยากจะได้ ก็คือจะมี skin ของตัวคิริโตะกับตัวอาซึนะนะ ตั้งแต่แบบอันแรกจนถึงอันที่ 2 ก็เราสามารถไปเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหน ซึ่งผมได้เลือกฝั่งของคิริโตะตัว Black Swordsman คิริโตะไปแล้วนะ ก็คือคิริโตะในภาคแรกเลยผมชอบอันนี้เป็นการส่วนตัว ซึ่งในการเล่นกิจกรรมของตัว Sword Art ตรงนี้เราจะมีบอสในแต่ละตัว ซึ่งจะมีค่าพลังในต่างๆนะครับผมเลือกได้ว่าเราจะเล่น เอา skin ตัวไหน อันนี้จะเป็นของคิริโตะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นอาซึนะในเวอร์ชันแรกนะ ซึ่งนะครับในกิจกรรมครั้งนี้คือก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ เล่นอันไหนและ มันจะมีให้เราใช้การโจมตี 1 ครั้งก็คือ 25 คูปองนะ แล้วก็โจมตี 10 ครั้งจะเป็น 250 คูปอง ซึ่งในการโจมตีแต่ละครั้งจะลดไปประมาณ 110 HP นะ อันนี้ผมได้มาแล้ว พอผมมี skin นี้เราก็จะสามารถ ใช้ได้อีก เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ skin แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่มันจะแจกให้เรา แล้วก็สามารถเล่นเพื่อเอาของได้นะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ อันนี้ถ้าเป็น skin นี้มันจะมีค่าของคัมภีร์สีแดง ซึ่งผมแอบใช้ไปละ ก็ได้ skin มานิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเป็น skin level 2มันจะ ค่าของบอสจะค่อนข้างแพงหน่อย จะเป็น 18,000 นะ อันนี้ก็จะ แพงกว่าเลเวล1เนี่ยบอสมันจะอยู่ประมาณ 18,000แต่ถ้าที่ผมมีเรียบร้อยแล้ว ผมสามารถเล่นเพื่อรับของกิจกรรมอื่นๆได้ ซึ่งก็ประมาณนี้ แต่ตัวแรกจะถูกกว่าประมาณ 14,000เราก็มาเลือกกันได้นะครับผมกิจกรรมตัวมาแล้วนี้เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูของ ว่าผมได้อะไรไปมั่ง อันนี้ผมเอาตัว Black Sword Art Online นะ ซึ่ง อันนี้เป็นของตัวคิริโตะก็จะมีในเรื่องของ ตัวเอฟเฟกต์ เบาะแสการฆาตกรใน safe zone นะ ก็จะแบบเอื้อเจ็บปวด อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็จะมีในเรื่องของนั่งตกปลาชิลๆอีกอันหนึ่ง ก็ไปเล่นร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้ครับ เตรียมเงินของคุณให้พร้อม ผมอยากได้มากกว่านี้นะ แต่ไม่มีตังค์ละ อันนี้ได้มาตอนที่ใช้คัมภีร์เปิดสีแดง ซึ่งอยากได้ครับไม่มีตังค์ อันนี้ถ้าว่าปีดไม่เกี่ยว แล้วก็ครับมาส่วนของอีโมจินะครับผมก็จะมีที่ได้มาจะเป็น ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การไปสุ่ม ในกิจกรรมต่างๆ ที่เขากำลังมีแจกในตอนนี้พอเสร็จแล้วอันนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการล็อกอิน ในส่วนของกิจกรรม Sword Art Online จะมีการล็อกอินได้รับไอเทมพิเศษเป็นคัมภีร์ของ Sword Art Online ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีแล้วก็จะมีวิธีอีกก็คือเข้าไปเล่นเกมกดไลค์ในเกมกิจกรรมตามนี้เลยครับ แล้วก็กดรับ ในเรื่องของคัมภีร์ Sword Art มา ซึ่งในคัมภีร์เหล่านี้เราจะไปเปิดในกิจกรรมวงแหวนของ Sword Art Online นะก็จะมี 2 กิจกรรมตรงนี้ ให้เราไปเปิด ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นวงแหวนของกิจกรรม ซึ่งมี 2 อันให้เลือก ซึ่งในวงแหวนก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ เป็นแบบของรางวัลแบบไหน มันจะมีให้เราดูรายละเอียดอยู่ข้างหน้า สามารถเลือกได้แล้วก็ดูได้เลยว่า เราอยากได้แบบไหน ก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูสักอันนะครับ ผมมีอยู่ 8 อัน อันนี้ไม่ได้เติมเลยได้มาฟรีอย่างเดียว โอเคลองกดไปดูชืดนี่ก็จะประมาณนี้นะ ก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยแล้วกันว่าคุณจะได้เป็นของแบบไหน โอเคครับผม ต่อไปเราก็จะมารีวิวสกินของตัวคิริโตะนะครับผม Black Sword คิริโตะก็เป็น สกินที่ได้มาจากกิจกรรมนะ จริงๆก็ สามารถไปเลือกได้อย่างที่บอกก็ไปเลือกชมกันได้ ไปเลือกเอากิจกรรมนั้นกันได้ โอเค ไปเดี๋ยวเราผมไปชมไฮไลท์ของ เกมที่ผมเล่นกันเลยนะครับผม Let's go.
君は何があろうと返してみせる。スターバーストストリーム。スターバーストストリーム。
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ここだ。
Bloodbath. Defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
もっと大事なものがある。スターバーストストリーム。
You have defeated an enemy. Double kill. Legendary.
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
Ally has been defeated.
ここだ。
Your tower.
スターバーストストリもっとだ。
Dominating.
すごいな。たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
An ally has been defeated. Legendary.